เนื้อหาของคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศบุญของการยกฉัตรที่พระธาตุจะมีการยกฉัตรสองจุดด้วยกันก็คือจุดแรกก็คือยกฉัตรที่วิหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เป็นการนำฉัตรนะคะ ยกฉัตร ที่ประดิษฐานที่ยอดพระธาตุนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ใจหายใจคว่ำหน่อยนะสำหรับตัวเจ๊เองนะเนื่องจากว่าเจ๊เป็น โรคกลัวความสูงแล้วเห็นที่สำคัญเห็นหลวงพ่อนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเหียงขึ้นไปบนกระเช้าด้วยกับ โยมผู้ชายสองท่านนะคะ เตรียมที่จะไปประดิษฐานฉัตรนะคะ ที่ยอดพระธาตุนะคะ งานนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่คุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์เป็นเจ้าภาพเช่นกันค่ะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศที่บันทึกนะคะ บันทึกไว้ได้ ช่วงบ่ายอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ในขณะที่บันทึกไปนะ ก็ต้อง ลุ้นนะคะว่าจะเก็บภาพได้สมบูรณ์ไหมสรุปแล้วใช้งานได้นะ ภาพที่บันทึกไว้ก็สวยงามนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ปิตินะ ปิติใจแล้วก็ ยังชื่นชมหลวงพ่อเลยนะคะ ชื่นชมท่านเจ้าอาวาสว่า มีความสามารถมากเลยที่ไม่กลัวความสูงนะ เพราะว่าโยมเพนเป็นโรคกลัวความสูงนะคะ หลังจากที่ไปถึงที่ยอดแล้ว โยมฆราวาสก็ทำการ ประดิษฐานนะคะ ส่วนหลวงพ่อก็ มีการหว่านทานนะคะ ที่ยอดของ พระธาตุนะ ยอดเจดีย์ของพระธาตุที่วัดป่าเหียง ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง และนี่เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ ยังมีคลิปนะคะอีก แต่ว่าไม่อยากให้ดูยาวๆนะ เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปค่ะ สาธุค่ะ